คนที่ใจกว้าง มักจำความดีของคนอื่น คนที่ใจแคบ มักจำความไม่ดีของคนอื่น คนที่จำความดีของคนอื่นไม่ได้ ยากจะมีจิตสำนึกคุณ คนที่เอาแต่จำความไม่ดีของคนอื่น ชีวิตยากที่จะมีความสงบสุข สิ่งที่ผู้อื่นทำกับคุณ คือกรรมของเขา สิ่งที่คุณเลือกตอบโต้เขา คือกรรมของคุณ ปล่อยวาง ไม่ตอบโต้ เท่ากับชีวิตเราจะไม่มีกรรมต่อกัน